สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ปลายฟ้าพาเยี่ยมชม Wat Phradhammakaya Austria นะคะ
ค่ะ
โดยจะมีป้าน้อยของเรานะคะ ผู้ใหญ่ใจดีพาเยี่ยมชมวัด ซึ่งป้าน้อยเนี่ยอยู่ตั้งแต่วัด เริ่มสร้างใหม่ๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวป้าน้อยจะพาเยี่ยมชมวัดค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
นี่คือเป็นบริเวณหน้าวัดของเรานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
เชิญค่ะ เชิญเยี่ยมชมวัดค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ เชิญชมข้างในค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ อันนี้เป็นชั้นที่สองเป็นห้องปฏิบัติธรรมนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ อ๋อที่เห็นนี่คือองค์พระอะไรครับคะป้า
เป็นพระที่เขามาถวายสร้างองค์พระประจำตัวนั่นเองค่ะ บางคนที่ไม่ได้ไปเมืองไทยหรืออะไรก็มาสร้างให้ครอบครัวให้อะไรเงี้ยพี่ป้านะลูกหลานอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอ้ งดงามมากเลยค่ะ
แต่ ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะที่เห็นเต็มหมดแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ห้องนี้นะคะเชิญนะคะเป็นห้องฉันนะคะ
ค่ะ
ที่พระจะฉันข้าวที่นี่นะคะเชิญค่ะ ห้องฉันข้าวนี่
นี่เป็นบริเวณที่มองจากหอฉันไปข้างนอก บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะที่นี่ อากาศดีเย็นเย็นสบายมากเลยค่ะ สงบมาก ตอนนี้เราอยู่ที่หอฉันคุณยายใช่ไหมคะป้าน้อยค่ะ
ค่ะของฉันคุณยายตรงนี้นะคะ
ค่ะ
พระจะนั่งฉันข้าวตรงนี้นะคะ
ค่ะ ป้าน้อยเข้าวัดนานหรือยังคะ
เข้าวัดตั้งแต่พ.ศ. 49 นะคะ
ค่ะโอ
ตั้งแต่เข้าวันแรกก็ติดนับจนทุกวันนี้ก็มารู้กี่ปีคิดว่า10
้
กว่าปีแล้วมั้ง
อ๋อก็เลยมาอุปถากหลวงพี่ที่นี่ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
โอ้สาธุค่ะสาธุ
ดูแลทำอาหารแล้วก็ดูแลทุกอย่างในวัดเนี่ยค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
เข้าไปก็ปลื้มๆค่ะขอให้ได้
ค่ะ
บุญทุกๆคนนะคะ
ค่ะค่ะอันนี้เป็นห้องอะไรคะป้า
อันนี้เป็นห้องสาธุชนเวลามาปฏิบัติธรรมหรือเวลามาอาทิตย์ต้นเดือนบูชาข้าวพระนะคะ
อ๋อ
เราก็จะนอนกันค่ะได้ทุกห้องเลยค่ะเตียงได้ทุกที่เลยค่ะ
ค่ะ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 โอ
ก็เป็นสาธุชนบางทีก็ล้นค่ะ
้ ค่ะ ด้านนี้ก็มีอีกส่วนใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็นี่อีกเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะที่ว่าเวลาสาธุชนมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะหรือใครที่มาที่ออสเตรียนี่สามารถแวะมาที่วัดได้ไหมคะ
ก็จะพักกัน ได้เลยค่ะได้เลยค่ะห้องพักที่พักเราพร้อมค่ะ
โอ้ย ค่ะโอ้มาเที่ยวได้นะคะนี่มาเป็นเด็กวัดได้นะคะโอ้โห
ยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ ได้เลยนะคะ
เยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อโอ้โหเรามีเยอะมากนะคะมีหลายห้องมากมีเตียงเยอะมากเลยค่ะรองรับผู้ที่จะมา
ค่ะค่ะมีหลายห้องค่ะ ค่ะ ก็ใครอยากมาเที่ยววัดพุทธออสเตรียนะคะวัดธรรมกายออสเตรียนะคะก็ป้าน้อยขอเชิญชวนนะคะ
ปฏิบัติธรรมได้ ค่ะ โอ้ ค่ะ
ทำอาหารอร่อยให้ทานนะคะเชิญ้ค่ะ
โอ ยขอบคุณค่ะ ชั้นใต้ดินใช่ไหมคะ
อันนี้ห้องเจเคล่าใต้ดินค่ะเวลาญาติโยมมาปฏิบัติธรรมกันบูชาเข้าพระนี่นะคะข้างบนมันจะคับแคบนะคะเราก็มีที่รับรองญาติบุญคือมาทานอาหารกันข้างล่างนะคะ
มาเยอะๆใช่ไหมคะ อ๋อ โอ้โห กว้าง ขวางมากเลยค่ะอืม
แล้วก็นี่ก็ไว้ของไว้อะไรค่ะที่เรา
ค่ะ
เหลือเฟือค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ
อืมนี่ก็เป็น รูปภาพงานต่างๆนะคะโอ้คนมาที่วัดเยอะเยอะไหมคะ
ก
คนเย็อะมากนะคะเนี่ย
ค่ะบางเดือนก็เยอะค่ะ
โอ้ค่ะ
ก็ เชิญเลยนะคะอันนี้เป็นสวนผักนะคะเวลาหน้าร้อนทางวัดเราก็ปลูกผักถวายพระนะคะ
ค่ะ โอ
มีการประหยัด้ใช้จ่ายด้วย
โอ้โห
แล้วก็ผักนี่ก็งามก็พระก็ชอบมากก็ฉันได้ตลอดเลยค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นฟักทองนะคะแล้วก็ปลูกกันทุกปีนะคะ
โอ้
มะพริกด้วยค่ะค่ะ
พริกค่ะ ดกมากเลยค่ะมะเขือ อื
มะเขือพริกมีทุกอย่างค่ะ
ม
ตัวนี้ เนี่ยค่ะ พริก
โอ้ ปลูกพริกที่ต่างประเทศโอ้โหสะระแหน่
สะระแหน่ก็งาม
ค่ะอันนี้เป็นบริเวณ รอบวัดของเราใช่ไหมคะ
เป็นบริเวณรอบวัดค่ะ
อืม อืมดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะ ว้าว
อันนี้ก็ สวนหย่อม ก็มีเจ้าภาพคนหนึ่งคือป้านุชนะคะแกก็มาปลูกให้ค่ะ
ค่ะ โอ้น่ารักจังเลย
แกก็มารับบุญปลูกให้อย่างสวยงามเลยค่ะแกทำเพราะแกคนเดียวนะคะ
โอ้ย อ๋อ
ดูแล้วปลื้มค่ะสวยงามค่ะ
ค่ะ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 
นี่เป็นฝีมือป้านุชทั้งนั้นเลยนะคะ
ว้าว สวยมากเลยค่ะ ผลไม้ต่างประเทศนะคะ มีต้นแอปเปิลด้วยค่ะ ว้าว
แอปเปิลนี่ก็เพิ่งปลูกใหม่นะคะ
อืมกี่ปีแล้วคะเนี่ยต้นนี้
อันที่เพิ่งจะปลูกได้สัก2 ปีอะค่ะ
อ๋อ
เป็น2 ปีเลยนะคะเนี่ย
ลูกยัง
ค่ะ ปลูกยังแต่ว่าแอปเปิลหวานมาก
กำลังจะออกใช่ไหมคะ อืมค่ะวันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมชม Wat Phradhammakaya Austria นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าปลายฟ้าจะพาไปเยี่ยมชมวัดไหนอีกโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะวันนี้ขอบคุณป้าน้อยมากค่ะ
สาธ
สุวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ